สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ กับคอนเซ็ปต์ที่ว่าถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับ กับช่วงมีความรู้กับตู้แก้ว EP ที่ 14 นะครับ คลิปนี้จะทำให้น้าๆน้องๆนักตกปลาหน้าใหม่ๆ ได้เข้าใจวิธีการขึ้นชุดสายหน้า และวิธีการตั้งตกในลักษณะงานต่างๆ โดยละเอียดผ่านตู้แก้วนะครับ เช่นเคยนะฮะวันนี้ผมมีเทคนิคชุดสายหน้ามานำเสนอเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ สืบเนื่องมาจากนะฮะมีน้าท่านหนึ่งได้คอมเมนต์เข้ามาในช่องนะครับ ว่าอยากให้ผมทำคลิปนะครับ ชุดสายหน้าแบบ 2 ตะขอหน้างอนะครับ ก็คือหน้างอ 2 ตะขอนั่นเองนะครับ ก็วันนี้จัดให้เลยนะครับ เทคนิคนี้นะฮะ2ตะขอหน้างอเนี่ยจะเหมาะกับปลาไทยมากๆนะครับ โดยเฉพาะหมายธรรมชาตินะครับ การตกแบบ 2 ตะขอนะครับ ข้อดีก็คือสามารถใส่เหยื่อได้ 2 ประเภทนะครับ เพราะว่าปลาบ้านเราเนี่ยปลาหมายธรรมชาติส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะปลาเบญจพรรณนะครับ มีปลาหลากหลายชนิดนะครับ ก็2ตะขอก็ใส่เหยื่อได้ 2 ประเภทนะครับ เลือกเอานะครับ เหยื่อสดนะครับเหยื่อนวดนิ่มนะครับ เหยื่อพวกไฮเกรดนะ หรือว่าเป็นพวกขนมปังนะครับ หรือว่าพวกชิ้นเกี่ยวในลักษณะต่างๆนะครับ ก็2ตะขอใส่เหยื่อได้ 2 ประเภทนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะของการตั้งตกแบบหน้างอ2ตะขอเนี่ยเป็นการช่วยลดการระแวงเวลาปลาเข้ามากินค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าชุดตะขอเนี่ยจะอยู่ห่างจากชุดตะกั่วในลักษณะเป็นตัว L หรือว่าตัว J นะครับ ประมาณแบบนี้นะจะเป็นลักษณะหน้างอแบบนี้นะครับ ก็วิธีการตั้งตกนะครับก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ 2 ขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับ ชุดการตกแบบนี้เนี่ยเหมาะกับปลาที่เป็นลักษณะปลาเบญจพรรณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อเหมาหรือว่าหมายธรรมชาตินะครับ ใช้งานชุดสายหน้าแบบนี้ได้ดีมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการ ขึ้นชุดสายหน้าอย่างไร และวิธีการตั้งตกอย่างไรนะครับ2ขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับ ครับผมก่อนอื่นเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันก่อนเลยนะครับ ชุดการตกแบบนี้นะครับ แบบ2ตะขอหน้างอนะ สามารถตกได้ทุกระยะคันนะครับ ตั้งแต่คันระยะ 2.7 ขึ้นไปนะครับ ตกได้ทุกระยะคันนะ ก็วิธีการขึ้นชุดสายหน้าก็สายจากปลายคันนะครับ ก็ชุดทุ่นนะครับ stop line ตัวบน 2 ตัวนะครับ ใส่ไว้ 2 ตัวนะ ตัวนี้ทำหน้าที่ mark ระดับน้ำจุดตกนะครับ แล้วก็ที่เสียบทุ่นนะครับ แล้วก็ stop line ปิด 2 ตัวนะครับ stop line ปิด 2 ตัวนะ 2 ตัวล่างทำหน้าที่ล็อกตัวทุ่นนะ เวลาเราวัดแรงๆจะได้ไม่เคลื่อนนะ ใส่ไว้ 2 ตัวนะครับ ก็ เวลาใส่ stop line เนี่ยให้มันมี range ให้ตัวทุ่นเนี่ยมันวิ่งอยู่สักครึ่งเซนนะครับ ให้ตัว ที่เสียบทุ่นมันวิ่งอยู่สักครึ่งเซนนะครับนะอย่าไปล็อกให้มันแน่นเกินไปนะครับ ให้วิ่งสักครึ่งเซนนะ ก็ทุ่นวันนี้ผมจะใช้เป็นทุ่นเบอร์ 3 นะ งานของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะ ก็ใช้ทุ่นตัวใหญ่หน่อยในการตั้งตกแบบนี้เนี่ยควรจะใช้ทุ่นที่มีแรงยกตัวค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าการตกแบบ2ตะขอเนี่ยจะมีทุกอาการนะครับไม่ว่าอาการตอกตอกจมนะครับตอกตอกยกนะหรือว่าพาทุ่นเดินนะครับเดินซ้ายเดินขวาจะมีทุกอาการเนื่องจากมันมี2ขอนะครับ2ตะขอนะเพราะฉะนั้นเลือกตัวทุ่นที่มันมีแรงยกตัวค่อนข้างดีหน่อยนะวันนี้ผมใช้เป็นทุ่นตัวใหญ่นะเบอร์3นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับก็ body ไม่เกี่ยวนะครับการตกแบบไทยๆนะใช้ทุ่นที่มีแรงยกตัวไม่ว่าจะเป็นหางกวงหางตันได้หมดนะครับหรือว่าเป็นทุ่นบอลลูนนะสไตล์แบบนี้ก็ได้นะครับตั้งตกได้หมดนะครับนะประมาณแบบนี้นะเสร็จปุ๊บก็จะมาเจอชุดตะกั่วนะครับชุดตะกั่ววันนี้ผมใช้เป็นท่อพันตะกั่วเหมือนเดิมนะ stop line ตัวบน1ตัวนะครับท่อพันตะกั่วนะแล้วก็ stop line ปิด1ตัวนะครับก็ประมาณแบบนี้นะพันตะกั่วไว้นะครับแล้วก็มาเจอชุดลูกหมุนนะลูกหมุนตัวเล็กสุดนะครับเบอร์ 3F นะเป็นลูกหมุนที่ใช้กับงานตกกุ้งนะครับบ่อปูนนะตัวเล็กๆนะครับประมาณแบบนี้นะก็ใส่แค่นี้ก่อนนะครับชุดชิ่งหน้ากับตะขอเรายังจะไม่ใส่นะครับจะไม่ใส่นะจะยังไม่ใส่นะก็ประมาณนี้นะขึ้นแบบนี้ฮะชุดใส่หน้านะครับนะก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งตกกันนะครับ วิธีการตั้งตกนะครับขั้นตอนที่1นะฮะก็คือการชั่งทุ่นนะครับกับตัวตะกั่วนะครับยังไม่ใส่ชิ่งหน้านะโดยการรูด line stopper นะครับ ที่มีตัวทุ่นนะมาใกล้ๆกับชุดตะกั่วนะครับนะให้มาใกล้ๆกับชุดตะกั่วนะ ให้อยู่ในลักษณะลอยน้ำนะครับเสร็จปุ๊บก็พันตะกั่วนะพันตะกั่วเข้าไป พันตะกั่วเข้าไปนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเราจะโยนลงน้ำนะครับให้อยู่ในลักษณะลอยนะครับชิ่งหน้ายังจะไม่ใส่นะให้ชุดตะกั่วตรงนี้เนี่ยดึงตัวทุ่นให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาผิวน้ำ5ข้อสีนะครับให้อยู่ในลักษณะลอย5ข้อสีนะครับทำไมถึงตั้งไว้5ข้อสีนะครับก็อย่างที่ผมพูดไว้ข้างต้นนะครับการตั้งตกแบบ2ตะขอหน้างอเนี่ยมันจะมีทุกอาการนะครับไม่ว่าจะเป็นตอกตอกจมนะครับหรือว่าตอกตอกยกหรือว่าพาทุ่นเดินนะครับเราต้องตั้งไว้ตรงกลางๆของข้อสีนะเผื่อเวลามันมีอาการยกเนี่ยยก2ข้อสี3ข้อสีแบบนี้เราสามารถวัดได้เลยนะครับถ้าเราไปตั้ง7แบบนี้ถ้ามันยกแบบอย่างเงี้ยมันจะอาการมันจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับทุ่นวันนี้เป็นทุ่น9ข้อสีตั้งไว้สัก5ข้อสีนะครับตอกตอกก็ตอก3ข้อสีก็วัดได้เลยนะครับยก3ข้อสีก็วัดได้เลยนะประมาณแบบนี้นะครับนะโยนลงน้ำเลยนะครับตั้ง5ตก5นะครับวันนี้นะ ตั้ง5ตก5นะ ดูครับได้ไหม ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับต้องใส่ตะกั่วเพิ่มนะต้องใส่ตะกั่วเพิ่มนะตัวนี้อยู่ที่ประมาณ5ข้อสี5ข้อสีครึ่งนะครับเนี่ยใส่ตะกั่วเพิ่มนะครับทุ่นตัวนี้กินตะกั่วค่อนข้างเยอะนะครับนะทุ่นของผมนะทุ่นเบอร์3นี่กินตะกั่วค่อนข้างเยอะนะครับก็ใส่ตะกั่วเพิ่มเข้าไป นะ ก็ให้อยู่ที่ประมาณ5ข้อสีนะครับ5ข้อสีโดยประมาณนะ ก็ค่อยๆตัดแต่งไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะอย่ารีบนะครับเดี๋ยวอาการทุ่นมันจะเพี้ยนนะครับ ลงเลยนะครับ5ข้อสีนะ ให้ลอย5ข้อสี ก็เอาสายเมนหลักลงไปหน่อยนึงนะครับประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม5ข้อสีนะครับ1 2 3 4 5นะครับนะชุดตะกั่วลอยนะครับนะนี่ฮะ5ข้อสีนะลองกดดูครับ5ข้อสีไหม เห็นไหมครับ5ข้อสีนะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะชุดตะกั่วลอยนะครับตัวทุ่นโผล่5ข้อสีนะครับแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนที่1นะขั้นตอนที่1นะเพื่อนๆนะเห็นไหมฮะช่างทุ่นกับตะกั่วนะให้ชุดทุ่นลอยอยู่5ข้อสีนะครับ5ข้อสีนะ ทุ่นนะครับ สายเมนหลักนะงอๆนะเอาลงน้ำหน่อยนะ นี่ครับชุดตะกั่วนะครับลอยนะเห็นไหมครับลอยจากพื้นนะลอยจากพื้นนะ ถ้าเพื่อนๆไปตั้งตกจริงเนี่ยให้เพื่อนๆสะบัดสายเมนหลักนะครับให้จมนะจากตัวทุ่นหาปลายคันให้จมนะครับเพราะทุกอย่างมีผลนะ5ข้อสีตามสูตรนะครับ ขั้นตอนที่1ครับจบลงไปนะช่างทุ่นกับชุดตะกั่วนะครับให้ตะกั่วลอยนะครับให้ตัวทุ่นโผล่5ข้อสีนะครับนะจบลงไปต่อไปเป็นขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่2ก็คือการหาระดับน้ำจุดตกนะครับหาระดับน้ำจุดตกนะโดยการใส่ชุดตะกั่วนะครับชุดที่2นะให้เป็นลักษณะชุดตะกั่วหนักเลยนะครับนะไม่ต้องพันดีนะครับชุดตะกั่วที่ชุดที่2ไม่ต้องพันให้ดีมากนะครับเพราะว่าสุดท้ายเราจะเอาออกอยู่ดีนะครับจะเอาออกอยู่ดีนะพันเพื่อให้ดึงตัวทุ่นให้หาระดับน้ำจุดตกแค่นั้นนะครับไม่ต้องพันดีมากนะ ไม่ต้องพันดีมากครับพันแบบหลวมๆนะครับพันแบบหลวมๆนะพันชุดตะกั่วชุดที่2เข้าไปนะครับเสร็จปุ๊บก็ทำการลูด line stopper ขึ้นนะครับนะลูด line stopper ขึ้นเพื่อหาระดับน้ำจุดตกนะครับเราจะให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาในลักษณะปิ่มน้ำนะครับปิ่มน้ำนะปลายข้อแดงนิดเดียวนะครับโดยการลูด line stopper ขึ้นนะครับใส่ชุดตะกั่วชุดที่2ให้เป็นลักษณะตะกั่วหนักเพื่อให้ดึงตัวทุ่นให้จมนะครับ นะเสร็จปุ๊บก็ โยนลงน้ำเลยนะครับให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมา ปลายข้อแดงนิดหน่อยนะครับปิ่มน้ำนะครับ น้ำนะ แบบนี้โผล่เยอะไปนะครับก็ ลงอีกนิดนึงนะครับถ้าเป็นหมายจริงนะครับเพื่อนๆห้ามโยนสุดสายนะครับห้ามโยนสุดสายนะให้โยนสัก 90% นะครับให้โยนสัก 90% นะ 90-95% ไม่โยนสุดสายนะครับถ้าโยนสุดสายปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นงานล้างไปนะครับนะตัวทุ่นจะอาการไม่ชัดเจนนะครับ ปิ่มน้ำแบบนี้นะฮะอีกนิดนึงนะครับ นิดนึงอีกนิดนึง โยนลงน้ำเลย ให้อยู่ในลักษณะปิ่มน้ำแบบนี้นะฮะใช้ได้แล้วครับนะตัวทุ่นโผล่ปิ่มน้ำนะครับ ตะกั่วชุดที่2แตะพื้นนะครับแตะพื้นนะเห็นไหมครับแตะพื้นนะประมาณแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะครับขั้นตอนที่2นะครับหาระดับน้ำจุดตกนะโดยการลูด line stopper ที่มี ตัวทุ่นขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ตะกั่วชุดที่2ให้เป็นตะกั่วหนักนะให้เป็นตะกั่วหนัก ลูดขึ้นนะครับให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาแล้วลักษณะปิ่มน้ำแบบนี้นะครับปิ่มน้ำแบบนี้นะดูครับกดสายเมนหลักให้จมนะครับนะประมาณนี้สายเมนหลักงอๆนะครับ แล้วก็ชุดตะกั่วชุดที่2นะครับจะลงไปแตะพื้นในลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับหาระดับน้ำจุดตกนะไม่โยนสุดสายนะครับไม่โยนสุดสายนะ ประมาณนี้นะครับขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่2นะครับเพื่อนๆจบลงไปนะครับก็คือการหาระดับน้ำจุดตกนะครับโดยการใส่ชุดตะกั่วชุดที่2ให้เป็นลักษณะชุดตะกั่วหนักเพื่อให้ดึงตัวทุ่นให้จมนะครับใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บก็โยนลงน้ำนะครับลูด line stopper ที่มีตัวทุ่นขึ้นมาเพื่อให้หาระดับน้ำไว้ที่ปิ่มข้อแดงนะครับด้านบนนะให้เห็นข้อแดงนิดเดียวนะครับก็ประมาณแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม ประมาณแบบนี้การโยนเราจะไม่โยนสุดสายนะครับการหาระดับน้ำจุดตกนะจุดที่เราจะตกจริงเลยนะครับก็ไม่โยนสุดสายนะโยนสัก 90-95% นะครับถ้าเราไปโยนสุดสายไปปุ๊บเนี่ยตัวตะกั่วมันมีความหนักนะครับเวลามันจมน้ำปุ๊บเนี่ยตัวทุ่นมันจะเป็นลักษณะเป็นลังนะการตกแบบนี้เนี่ยจะต้องตั้งตกในระดับ 90 องศานะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่โยนสุดสายนะให้ตัวทุ่นไปหาชุดตะกั่วอยู่ในระดับ 90 องศาตรงดิ่งนะครับจะไม่โยนสุดสายนะก็2ขั้นตอนง่ายๆนะฮะสามารถตกจริงได้เลยนะครับก็ก่อนตกนะครับเราจะทำการ เอาตะกั่วชุดที่2ออกนะครับแล้วก็ทำการใส่ชิ่งหน้านะครับนะ นะครับก่อนตกจริงก็ ชุดตะกั่วชุดที่2เอาออกนะครับให้เหลือเฉพาะชุดตะกั่วชุดแรกนะครับก็เดี๋ยวลองโยนน้ำดูนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพนะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ ลักษณะก็แบบนี้เห็นไหมฮะ ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมา5ข้อสีเหมือนเดิมนะครับเสร็จปุ๊บชุดตะกั่วจะลอยจากพื้นประมาณ5ข้อสีนะครับ5ข้อสีเพราะว่าเมื่อกี้เราหาระดับน้ำที่ปิ่มน้ำข้อแดงแบบนี้นะเห็นไหมกดลองกดดูเนาะเห็นไหมชุดตะกั่วจะลงไปแตะพื้นนะชุดตะกั่วลงไปแตะพื้นนะพอเราเอาชุดตะกั่วชุดที่2ออกนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมตะกั่วจะยกจากพื้น5ข้อสีตัวทุ่นก็จะกลับมาโผล่5ข้อสีนะครับประมาณแบบนี้นะเสร็จปุ๊บนะทำการใส่ตะขอนะครับใส่ชิ่งหน้านะชิ่งหน้าเนี่ยเราจะต้องใส่ให้ยาวกว่า จุดที่เรายกตัวตะกั่วขึ้นนะครับอย่างเช่นเรายกตะกั่วไว้ที่5ข้อสีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชิ่งจะต้องยาวกว่า5ข้อสีนะครับชิ่งจะต้องยาวกว่า5ข้อสีนะครับก็เอามาวัดดูนะครับก็ให้ยาวกว่าเท่านึงก็ได้นะให้ยาวกว่าเท่านึงนะก็เทคนิคในการใส่แบบ2ตะขอนะของผมผมจะมัดสายไว้ หัวท้ายนะครับวัดตะขอไว้หัวท้ายแบบนี้นะเสร็จปุ๊บผมจะนำสายทั้งสองเส้นเนี่ยมาทบกันนะครับผมจะให้ตะขอเนี่ยห่างกันอยู่สัก1นิ้วนะครับแบบนี้นะเสร็จปุ๊บก็ทบนะครับทบมาแบบนี้นะ ง่ายๆนะครับวิธีการมัดของผมนะง่ายๆนะทบมานะเสร็จปุ๊บนะครับเราจะให้ชิ่งทั้งสองเส้นนะครับยาวกว่า5ข้อสีนะครับยาวกว่า5ข้อสีนะครับก็กะเอานะครับยาวกว่า5ข้อสี ก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ให้ยาวกว่านะให้ยาวกว่านะก็ประมาณแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะให้ยาวกว่านะ ยาวกว่าสัก1เท่านะครับยาวกว่าสักประมาณ1เท่านะ เมื่อกี้5ข้อสีใช่ไหมครับเรายก ตะกั่วจากพื้น5ข้อสีก็ให้ชิ่งมันยาวกว่า5ข้อสีนะครับ1เท่าก็ประมาณ10ข้อสีนะกะเอานะครับผมไม่ตายตัวนะแต่ขอให้มันเกินกว่า1เท่าแค่นั้นเป็นใช้ได้นะครับ ประมาณแบบนี้นะครับตะขอจะห่างกันอยู่ประมาณ1นิ้วนะครับ ประมาณแบบนี้นะครับนะชุดกันตกนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับก็ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะเวลาโยนลงน้ำนะครับ การโยนลงไปเลย นะ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะ หน้างอนะครับหน้างอนะ เห็นไหมครับ ประมาณแบบนี้ตัวทุ่น5ข้อสีนะครับตะกั่วยกจากพื้นนะครับสายชิ่งหน้าก็จะงอๆไปแบบนี้นะครับก็ชุดกันตกก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับนะ ทำไมถึงจะเป็นหน้างอนะครับเวลาเราไปหมายจริงนะครับเวลาเราไปหมายจริงนะเพื่อนนะลักษณะเวลาเราโยนเหยื่อไปปุ๊บเนี่ย เหยื่อก็จะไปกองพื้นนะครับในลักษณะ2ตะขอแบบนี้นะเสร็จปุ๊บเนี่ย ชุดตะกั่วก็จะยกขึ้น5ข้อสีแบบนี้นะครับแล้วก็สายเมนหลักนะครับจากตัวทุ่นวิ่งเข้าไปหาปลายคันเนี่ยมันจะทำการล้างนะครับล้างให้ตะกั่วเนี่ยวิ่งออกห่างจากชุดตะขอนะครับแบบนี้เห็นไหมฮะเพราะว่าสายเมนหลักวิ่งมาหาปลายคันเนี่ยมันจะมีลักษณะแรงดึงอยู่นะครับแรงดึงแบบตกเป็นท้องช้างแบบนี้มันก็จะดึงชุดตะกั่วนะครับให้วิ่งออกจากชุดตะขอก็การตกแบบนี้ก็เป็นการลดการระแวงนะครับเห็นไหมเวลาปลาเข้ากินมันไม่เห็นชุดตะกั่วนะครับอยู่ห่างๆแบบนี้ยิ่งเราทำชิ่งยาวๆมันก็ชุดตะกั่วก็จะยิ่งห่างจากตัวเหยื่อนะครับ เวลาการเข้ากินก็ จะ ลดการระแวงได้ดีนะครับก็ใส่2ตะขอก็ใส่เหยื่อได้2ประเภทนะครับใส่เหยื่อได้2ประเภทนะก็แล้วแต่เลยนะฮะก็ถ้าไปบ่อเหมาหรือไม้ธรรมชาตินะ ความพร้อมนะครับสำคัญนะการเตรียมเหยื่อให้ครอบคลุมนะครับไม่ว่าเหยื่อสดเหยื่อ นวดนิ่มหรือว่าขนมปังพวกนี้ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับเพราะว่าเราต้องการนำตัวปลากลับบ้านอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการเตรียมพร้อมสำคัญที่สุดนะครับนะก็ลักษณะนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกับการตั้งตกแบบหน้างอ2ตะขอนะครับก็การตั้งตกแบบนี้นะครับก็จะมีทุกอาการนะครับอย่างที่ผมพูดไว้นะทั้งอาการตอกตอกจมนะครับตอกตอกยกนะครับหรือว่าพาทุ่นเดินเดินซ้ายเดินขวานะก็มีแทบทุกอาการนะครับเนื่องจากเป็นลักษณะ2งาน2ตะขอด้วยนะครับนะก็ถ้าชิ่งยาวเกินนะครับยาวมากๆเนี่ยอาการก็อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าชิ่งในลักษณะประมาณนี้แบบเนี้ย2เท่าเนี่ยอาการก็จะออกค่อนข้างชัดเจนกว่านะครับเพราะฉะนั้นการใส่ชิ่งหน้าก็สัก2เท่าก็พอดีแล้วนะครับผมว่าพอดีแล้วนะครับนะประมาณแบบนี้นะครับก็ทางช่องก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้หลายๆคลิปนะครับถ้าเรารู้วิธีการขึ้นชุดสายหน้าที่หลากหลายแล้วนำไปปรับใช้กับหมายที่แตกต่างนะครับในแต่ละหมาย การกินลักษณะการกินลักษณะการขึ้นชุดสายหน้าเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับถ้าเรารู้วิธีการขึ้นชุดสายหน้าที่หลากหลายแล้วนำไปปรับใช้กับหมายนั้นๆเนี่ยก็จะทำให้เราหาตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นนะครับเลือกชุดสายหน้าให้เหมาะกับหมายเพิ่มโอกาสในการหาตัวปลานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้รอบหนึ่งนะครับก็ชุดทุ่นนะครับก็จะเป็นทุ่นชุด3ดอกนะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์1ก็ใช้สำหรับงานไร้สารนะครับเบอร์2เบอร์3ก็ตั้งตกได้ทุกลักษณะงานที่ผมเคยลงไว้ในช่องนะครับเป็นงาน9ข้อสีหางกล้วงนะครับแล้วก็ทุ่นอีกตัวนะฮะทุ่นงานบอลลูนวิ่งนะครับในสไตล์ของ เหนือเมฆ ฟิชชิ่งตัวนี้เหมาะกับการตกระยะไกลนะครับ 4 5 5 4 6 3 7 2 นะก็มีเม็ดโฟมด้านบนนะครับมองเห็นไกลๆเด่นชัดนะครับแล้วก็มีเม็ดโฟมวิ่งตัวนี้นะครับเหมาะกับหมายธรรมชาติที่มีคลื่นมีลมนะครับตัวเม็ดบอลลูนวิ่งเนี่ยจะคอยวิ่งซับแรงลมแรงคลื่นนะครับทำให้ตัวทุ่นค่อนข้างนิ่งนะครับค่อนข้างนิ่งนะทุ่นลอยบอลลูนนะครับตัวนี้งานลอยนะแล้วก็ทุ่นตกเปอะตัวเล็กนะครับตัวนี้ใช้กับงานเบาๆนะครับที่ปลากินค่อนข้างเคี่ยวนะครับค่อนข้างเคี่ยวค่อนข้างระแวงนะทุ่นตัวนี้ใช้กับงานไร้สารนะครับได้ค่อนข้างดีนะครับก็ชุดทุ่นก็มีอยู่4ตัวนะครับแล้วก็ตัวเหยื่อนะครับตัวเหยื่อก็จะมีไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับตัวนี้นะใช้ได้ทุกหมายนะครับหัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับตกทั้งปลาเก็ตปลาหนังได้หมดนะครับใช้ผสมกับไฮเกรดได้ทุกค่ายทุกยี่ห้อนะครับแล้วก็หัวเชื้อก็จะมีอยู่2ตัวนะครับหัวเชื้อ แดงเหนือเมฆนะครับแล้วก็เขียวเหนือเมฆนะครับตัวนี้ใช้กับงานขนมปังนะครับฉีดติ่งนะเหมาะกับปลาเบญจพรรณมากๆนะตะเพียนยี่สกนวลจันทร์ชอบมากนะครับมีความหอมนะครับแล้วก็ใช้ ฉีดติ่งแข่งสวายได้นะตกสวายได้นะครับแล้วก็ตัวปิดเกมชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับตัวเหยื่อนะฮะจะมีชุดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆได้ลองนำไปใช้กันดูนะครับก็อย่างที่ว่านะครับการทำช่องนะช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับรายได้จากทางช่องก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้ช่องของผมได้เดินทางไปต่อได้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะเพื่อนๆนะครับสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์คอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับนักตกปลาผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาลงไว้ในช่องนะครับทั้งช่องทาง YouTube นะฮะแล้วก็ทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีการขึ้นชุดใส่หน้าในลักษณะงานต่างๆก็สามารถเข้าไปหน้าช่องนะครับแล้ว search คำว่ามีความรู้กับตู้แก้วนะครับก็จะขึ้นมาเยอะเลยนะครับสำหรับชุดสายหน้านะครับผมก็จะพยายามทำลงเรื่อยๆนะครับทั้งในตู้แก้วนะครับแล้วก็ที่ไปทำที่บ่อนะครับก็จะมีมากมายมากกว่า30 กว่าชุดสายหน้าให้เพื่อนๆได้เลือกชมเข้าไปเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปหน้าช่องแล้ว search ได้เลยนะครับว่าอยากดูชุดสายหน้าแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับกับมีความรู้กับตู้แก้ว สวัสดีครับ